คอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม หรือ Industrial Computer ถูกออกแบบและผลิตให้ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วทำไมต้องเป็นคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรมละ เราสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปได้หรือไม่ เพราะราคาก็ถูกกว่าหาซื้อง่ายขนาดเล็กกว่า แล้วยังมีสินค้าที่มาจากประเทศจีน ราคาไม่แพง สินค้าพวกนี้จะเอามาใช้ได้หรือไม่ อย่างแรกเลย อยากให้คุณลองนึกถึงโรงงานสักแห่งหนึ่ง อาจจะเป็นโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยก็ได้ การวางแผนกระบวนการผลิตตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า บางโรงงานรับคำสั่งซื้อจากต่างประเทศด้วย ผู้จัดการฝ่ายผลิตก็จะวางแผนการผลิต กำหนดให้เครื่องจักรทำงาน อาจจะเป็นวันละ 10-15 ชั่วโมงต่อวัน เครื่องจักรที่เป็นรุ่นใหม่อาจมีความสามารถเดินเครื่องผลิตได้ถึง 24 ชั่วโมง จะเห็นว่าระบบควบคุมที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ จะต้องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมง พร้อมๆ กับเครื่องจักร และเดินเครื่องตลอดทุกวัน โดยอาจจะหยุดเดินเครื่องบ้างสัปดาห์ละ 1 วันเพื่อบำรุงรักษา ไม่เหมือนมนุษย์ที่ยังมีการเปลี่ยนกันทำงานทุกๆ 8-10 ชั่วโมง ในขณะที่เครื่องจักรกำลังผลิตสินค้า โดยมีเครื่องคอมพิวเตอร์ควบคุม นอกจากจะรันโปรแกรมแล้ว ยังต้องคอยรับส่งค่าจากเซ็นเซอร์ของเครื่องจักร รายงานผลการผลิตไปยังห้องเซิร์ฟเวอร์ มีการต่ออินเทอร์เฟซเฉพาะทางอีกหลายแบบ ที่ติดตั้งมาตั้งแต่มีการสร้างเครื่องจักร นั่นแสดงว่าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม มีช่องทางหรืออินเทอร์เฟซติดต่อเป็นจำนวนมาก และสามารถต่อขยายอินเทอร์เฟซได้มากกว่าคอมพิวเตอร์ทั่วไป อาทิเช่น สามารถรองรับการ์ด ISA สล็อตขนาด 8 บิต หรือ 16 บิต รองรับการ์ด PCI สล็อต รองรับการ์ด PCI Express เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีพอร์ต RS 232 พอร์ต RS 485 ช่องพอร์ตแลนที่ให้มาถึง 2 ช่อง ซึ่งคอมพิวเตอร์ทั่วไปจะให้มาแค่ช่องเดียว นี่เป็นเพียงความแตกต่างเบื้องต้นแค่นั้น เพียงเท่านี้ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า ไม่สามารถหาซื้อคอมพิวเตอร์ที่มีขายอยู่ทั่วไปนำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ ยังไม่ได้กล่าวถึงเงื่อนไขปัจจัยในการทำงานอื่นๆ อีกเช่น อุณหภูมิของโรงงานที่สูงกว่าปกติ แรงสั่นสะเทือนของการทำงานของเครื่องจักร ละอองไอน้ำและไอระเหยของสารเคมี ซึ่งจะกล่าวในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ